สวัสดีนะครับ สวัสดีคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้ก็จะมาขออนุญาตทำคลิปอ่านไพ่ random เช่นเคย ยังไม่มีหัวข้อนะ เดี๋ยวอาจจะไปตั้งที่หลังละกันนะ โอเค ก่อนอื่นก็ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งของผมและของคนที่เข้ามาดูนะครับ ขอให้การเปิดครั้งนี้เป็นไปอย่างถูกต้องแม่นยำเป็นแผนที่เป็น guideline ให้กับคนที่เข้ามาดูไม่มากก็น้อย และถ้าหากผิดพลาดล่วงเกินประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูว่าไพ่จะเล่าเรื่องยังไงนะวันนี้ ขอดูพลังงานของเจ้าของคลิปนี้ก่อน ห้าใบ พลังงานของคุณเป็นยังไง ตอนนี้นะครับ ขอดูพลังงานของเจ้าของคลิปนี้ ห้าใบ แจ็คพอต หยุดนิ่ง เอาอยู่ ตะลุมบอน ร่ำเรียน ผมรู้สึกว่าพลังงานของคุณน่ะ มันเป็นเหมือนพลังงานของ ของทรัพย์ เป็นพลังงานของความมั่งคั่งที่มัน ที่มันเปิดแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันถูก เหมือนถูกหยุดเอาไว้หรือ หรือเข้ามาไม่ได้ หรือเพราะมันมีพลังงานของการตะลุมบอนนะครับ พยายามที่จะ ที่จะแทรกแซง ที่จะให้คุณไม่รับ ไม่รับ รับไม่ได้อะ ให้คุณรับไม่ได้ในความมั่งคั่งที่พลังงานไหลมาหาคุณนะครับ อืม เหมือนคุณกำลังสู้ มัน เหมือนคุณกำลังสู้กับสิ่งที่มันเข้ามาปะทะ ไม่ว่าจากสภาวะนะครับ ทางกายภาพที่คุณเจอ หรือสภาวะอารมณ์ พลังงานต่างๆ ความรู้สึกหม่นหมอง ความรู้สึกคลื่นที่มันเข้ามากระแทกนะครับ เหมือนคุณสู้อยู่นะครับ อืม สภาวะที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เพื่อให้ความมั่งคั่งนะครับ ไม่ไหลเข้าหาคุณ แต่คุณสู้นะ นะครับ อืม ขอขยายสามใบนะครับ แล้ว แล้วมันจะเป็นยังไงต่อเนาะ ขอขยายสามใบเพิ่มเติมนะครับ เหมือนคุณรู้ด้วยนะครับ คุณรู้ว่ามันมีสภาวะนี้นะครับ เข้ามากระทบคุณทั้งทางกายภาพ ไม่ว่าจะเป็นบุคคล เอ่อ เงินงานความรักความสัมพันธ์ หรือใดๆก็ตาม หรืออารมณ์ของคุณที่มันถูกดึงนะครับ อืม มันหม่นหมอง มันอะไรก็ตาม การที่คุณเจอสภาวะนี้นะครับ การที่คุณเจอสภาวะนี้อ่ะ เอ่อ ครูสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าให้คุณเรียนรู้นะครับ ตกผลึกกับสิ่งที่ ที่เป็นด้านพลังงานด้วยว่า พอเวลาคุณจะเปิดนะครับ คลื่นของคุณหรือรอบของคุณที่มันจะมาเนี่ย มันจะมี มันจะมี เขาเรียกว่า มารผจญ มันจะมีพลังงานด้านมืดที่ไม่ให้อยากให้คุณไปแตะ หรือให้คุณ เอ่อ ไปได้รับสิ่งที่มันคู่ควรนะครับ หรือให้คุณเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ด้วยนะครับ และมันเป็นบทเรียนของคุณ มันเป็น มันเป็นสิ่งที่จะให้คุณน่ะก้าวข้ามก้าวผ่าน เป็นบทบาทให้คุณจากผู้เรียนเป็นครูเลยนะครับ เป็นครู เป็นคนที่ได้รับองค์ความรู้จากบทเรียนตรงนี้นะครับ เออ ไม่ใช่แค่เจอสภาวะที่มันเข้ามากระทบทั้งภายนอกภายในแล้วคุณจะต้องยอมจำนนนะครับ เออ แต่คุณกล้าที่จะเผชิญ กล้าที่จะเห็นมันแล้วตกผลึกนะครับ อืม ลองเอ๊ะกับมันดูนะครับว่า ว่าอะไรที่มันควรจะ มันเหมือนได้ มันจะได้ มันวางใจ แต่มันก็มีอะไรเข้ามาทำให้คลาดเคลื่อน ทำให้ไม่ได้นะครับ อืม แต่คุณ พอเวลาคุณเอ๊ะอะ คุณจะแยกตัว คุณจะ คุณจะออกมาเป็นผู้สังเกตการณ์อะ เออ เป็นผู้ตั้งคำถาม เหมือนคุณจะเอาอยู่ในทุกสภาวะ ทุกสถานการณ์นะครับ แล้วคุณมีครูครูบาอาจารย์อยู่ด้วยนะครับ ให้การเรียนหรือบทเรียนบทนี้เป็นกุญแจเป็นคีย์สำหรับการเปิดโภคทรัพย์ การเปิดทรัพย์ การเปิดสมบัตินะครับ การเปิดคลื่นนี้ลงมาที่คุณ เหมือนคุณจะต้องผ่านการเรียนรู้ตรงนี้ก่อนนะครับ อืม คุณได้แล้ว แต่คุณนะครับ แต่คุณ แต่คุณผ่านไหม คุณเห็นไหม คุณ คุณโดนดึงไหม คุณไหลไปกับสภาวะต่างๆไหมนะครับ เออ มันเหมือนกับถ้า พลังงานของความมั่งคั่งเข้ามา แล้วคุณมีตรงนี้อยู่นะครับ คุณมีสิ่ง สิ่ง สิ่งนี้อยู่ คุณมีความมั่งคั่งทุกด้านอยู่ที่ตัวเองอ่ะ คุณจะโดนกลืนไปกับอัตตาหรือเปล่า โดนกลืนไปกับแรงยั่วยุ นะครับ อืม การอยากจะมีตัวตน การอยากจะ เพิ่ม อยากจะได้เพิ่ม มันเป็นความไม่พอนะครับ เหมือนคุณจะต้องเคลียร์ตรงเนี้ยก่อนนะครับ เออ เขาเลยให้บทเรียนบทนี้เข้ามานะครับ แต่เหมือนกับคุณ ผมมองว่าคุณ คุณเอาอยู่นะ นะครับ แล้วคุณได้กุญแจแล้วเพื่อที่จะ ไขสิ่งที่มันเคยหยุดนิ่งเนี่ย ให้มันไหลเข้าสู่คุณ เหมือนคุณผ่านบทนะครับ อืม ประมาณนี้นะครับ มันจะค่อยๆไหลลงมา ค่อยๆกว้างขึ้นตาม จิตสำนึกรับรู้ของคุณ ท่อของคุณที่มันขยายไปนะครับ อืม ประมาณนี้พลังงานของคุณ โอเค ขอดูคีย์วันนี้หน่อย ขอดูคีย์สักสามใบแล้วกันเนาะ วันนี้จะเกี่ยวกับอะไรยังไง ขอคีย์ เหมือนคุณทำพลังงานมาดีอ่ะ ไม่ว่าคุณจะเจออะไรก็ตามอ่ะ คุณแบบ คุณเอาอยู่อ่ะ เออ มาสิ เออ ฉันพร้อมไฟ <laughs> มาสิ เออ ขอดูคีย์สามใบสำหรับคลิปนี้นะครับ กระเด็นลงมา เอากระเด็นสองใบ คีย์เหรอ คีย์อะไร ใบแรกนะ คีย์ คีย์ที่ผมมองนะคือ คุณเห็นหนังสือไหม หนังสือเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์ หนังสือตัวเป็น เป็นสัญลักษณ์เหรียญเหมือนกัน คือ คุณผ่านบทเรียนเรื่อง เรื่องทรัพย์ อืม ผ่านบทเรียนตรงนี้ไปแล้วพลังงานของคุณอ่ะ คุณเลยได้ คุณเลยได้ส่วนแบ่ง คุณเลยได้เค้ก ได้เค้กนะครับ ส่วนแบ่งที่คุณควรจะได้ มันถูกจัดสรรให้คุณแล้ว จากจักรวาล นะครับ จากครุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อืม ตัดแบ่ง นะครับ คุณอาจจะได้เต็มก้อนนั่นแหละ แต่มันจะถูกส่งมอบตามวาระตามเวลาที่มันเหมาะสม นะครับ อืม ยินดีด้วยนะครับ เอ่อ ใบที่สอง ใบที่สาม มันเหมือนกับ มันมีเรื่องคู่ด้วย แล้วก็เรื่องการติด ติดสิ่งที่ยึด ติดสิ่งที่มันไม่ใช่ ติดสิ่งอบายมุขนะครับ เออ คุณอาจจะหมายถึงคุณจะสรร จะ ทำยังไง ถ้าคุณได้รับสิ่งเหล่านี้ ถ้าคุณได้รับเค้ก ทรัพย์ก้อนนี้นะครับ เออ คุณจะยึดติดกับมันหรือเปล่า หรือคุณจะจัดสรรในมันสิ่งที่มันคู่ควร นะครับ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองเปิดดูนะ คีย์ก็ประมาณนี้ก่อนนะ โอเค อาจจะมีเรื่องคู่ด้วยก็ได้ ต้องมีติดมาด้วยใบหนึ่ง ติดมาหลายใบเลย อ่ะขอดูห้าใบนะครับ คลิปนี้ มีอะไรอยากจะบอกคุณ มีรับโทษ มีแก้บน พูดไม่คิด มีโยกย้าย มีกระทันหัน โอ้ น่ากลัวไหม นะครับ สิ่งที่ สิ่ง มันเหมือนกับคีย์ไหมเนี่ย หรือไม่เหมือน อันนี้ อันนี้ห้าใบนี้นะ มันเหมือนกับ สำหรับคนที่ ที่ถูกทวงถามนะครับ มันเหมือนกับเป็น กรรมบางอย่างทางวาจานะครับ เป็นการพูด เป็นการล่วงล้ำพื้นที่ ล่วงล้ำจิตวิญญาณอื่นนะครับ หรือการบนบานศาลกล่าวใดๆก็ตามที่ ลองของอ่ะ พูดไม่คิดนะครับ อืม มันมีการทวงถามเกิดขึ้นนะครับ อืม มันรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของ เรื่องของการเปลี่ยนแปลง เรื่องของการโยกย้ายนะครับ แบบรวดเร็วแบบฟ้าผ่า ไม่รู้ว่าคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวขอขยายหน่อย เดี๋ยวอันนี้ไว้ตรงนี้ก่อนนะ ขอขยายเพิ่มสามใบนะครับ ขอขยายเพิ่มสามใบคืออะไรไพ่วันนี้ ทำไมอ่ะคุณไปเจอ ถ้าเป็น ถ้าเป็นพลังงานของคุณนะ คุณไปเจออะไรมาหรือเปล่าที่มันเป็น เป็นเรื่องของการ เป็นเรื่องของการ เอ่อ ลบหลู่นะครับ อาจจะไม่ใช่คุณก็ได้ อาจจะเป็นคนใกล้ชิด เอ่อ กลุ่มเพื่อน หรือใดๆก็ตามอ่ะ โดนจิตวิญญาณ โดนพลังงาน แรงอาฆาต การถูกอะไรบางอย่างหรือเปล่า มันเหมือน มันเหมือนเป็นการต้องย้ายที่อยู่ ต้องเปลี่ยนแปลงนะครับ หรือต้องเดินทางอย่างกระทันหันนะครับ เออ อยู่ที่เดิมไม่ได้นะครับ หรืออยู่ในที่ที่มีเหตุนะครับ เหตุที่มันเกิดอะไม่ได้นะครับ อืม แต่ว่าการเดินทางเนี้ยนะครับ การเดินทางเนี้ย เป็นการเดินทางที่พลิกร้ายกลายเป็นดีนะครับ คุณอาจจะไปเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณอาจไปเจอพลังงานที่ช่วยเหลือนะครับ ตรงนี้ อืม พลังงานที่ช่วยเหลือตรงนี้เข้ามาเพื่อแก้ไขนะครับ ทำไมวันนี้คือ คืออะไรก็ไม่รู้เนาะนะครับ อืม มันเหมือนกับแบบที่บอกอะ ชีวิตคุณอาจจะเจอบางคนนะครับ อยู่ในช่วงของการตะลุมบอลน่ะ ทุกๆอย่างถาโถม ทุกๆอย่างแบบเข้ามา แต่มองว่าคุณน่ะจะเอาอยู่นะครับ มันเป็นช่วงเวลาช่วงหนึ่งก็ตามนะครับ แต่คุณจะได้คีย์อะ แบบที่ดูพลังงานของคุณน่ะ คุณจะได้คีย์ คุณจะได้ แก้ไขนะครับ เพราะ เพราะว่าสิ่งที่หยุด สิ่งที่หยุด หยุดนิ่งนะครับ สิ่งที่ล็อก เอ่อ พลังงานทรัพย์ พลังงานความมั่งคั่งที่จะเข้ามาเนี่ย เนี่ยเป็นพลังงานของการ ของการทวงถาม เป็นพลังงานของการ ที่ติดกรรมต่อกันน่ะ อืม นะครับ มีความเกี่ยวข้องกับคนตรงกลางหรือเปล่าที่ ที่ดูไม่ค่อยมีสติเลยอะนะครับ อืม ไม่รู้นะ ถ้าเป็นพลังงานของคุณ คุณอาจจะเข้าใจเอง เพราะผม ผมก็พูดไปตามเนื้อผ้าเนาะนะครับ อืม มันมีการ การเดินทางเพื่อหาทางแก้ไข เพื่อหาคีย์อะไรบางอย่าง แต่การเดินทางเนี้ยเป็นการเดินทางที่ได้คีย์มาปลดล็อกนะครับ เออ มันทำให้สิ่งที่ติดขัดอยู่ สิ่งที่เป็นอยู่อะ แก้ไข พอเราคุณแก้ไขได้ถูกจุดเนี่ย เออ สิ่งที่มันเคยหยุดอะ มันก็ไหลมาหาคุณนะครับ มองว่าแบบนี้นะ โอเค ขอดูเพิ่ม บางทีไม่ใช่เราแต่เป็นแบบว่า อืม กลุ่มเพื่อน เป็นแบบคนใกล้ชิด เป็นแบบอะไรอย่างเงี้ย ที่แบบพูดไม่คิดนะครับ ลองของท้าทายนะครับ เออ หรือไปทำอะไรที่มันผิดแล้วเราแบบมารู้ทีหลังอะ มันก็มีนะครับ ทำให้เกี่ยว ไปเกี่ยวข้องหรือไปรับรู้ได้ในเรื่องของพวกนี้นะ นะครับ โอเค ไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติม ห้าใบไหมนะครับ อืม สำหรับนี้ก็จะเหมือนข้างบนหน่อยนึงอยู่นะครับ เหมือนคีย์อยู่ก็ตรงที่ว่า เอ่อ การที่คุณเนี่ยนะครับ จะผ่านนะครับ เปลี่ยนแปลงเรื่องพลังงานนะครับ ให้ใช้ความรักนะครับ ให้ใช้ความรักความผูกพันของครอบครัวนะครับ ของมิตรภาพนะครับ การให้การทำบุญคือทางที่มันยกระดับนะครับ พลังงานนะครับ เออ ทำอะไรก็ตามที่มันทำให้เรา เราเบานะครับ เราไม่ทุกข์ คนอื่นไม่ทุกข์นะครับ เพราะสิ่งที่เจออยู่เนี่ยนะครับ มันเป็นการล่อลวงนะครับ มันเป็นการติด มันเป็นม่านพรางตา มันเป็น ความหลง ความลุ่มหลงนะครับ อืม ยิ่งเรามีช่องเราติดอะไรอยู่นะครับ อืม เขาก็จะใช้ตรงนี้แหละมาล่อลวงนะครับ ทำให้พลังงานของคุณเนี่ยเป็นพลังงานของความเหือดแห้ง แร้นแค้น ดึง ดึงแล้วอุดตันอุดกั้นพลังงานทรัพย์ที่คุณควรจะได้ เออ การไหลลื่นที่คุณควรจะได้นะครับ เขาก็จะใช้ตรงนี้ในการที่จะล่อลวงคุณนะครับ อืม โอเค หมายความว่าอะไร ถ้ามาบอกนะครับ หมายความว่าถ้าเป็นคลิปของคุณนะ ก็อาจจะหมายถึงการที่ การที่คุณเนี่ยไปเจออะไรมาก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรที่มันเข้ามาตะลุมบอนนะครับ ขอให้มันเป็นเรื่องเป็นบทเรียนเป็นการเรียนรู้ของพวกคุณนะครับ พอเวลาคุณตกผลึกคุณเข้าใจมันอย่างลึกซึ้งนะครับ เออ มัน มันไม่ใช่แค่การตะลุมบอนธรรมดา แต่มันมีเบื้องลึกเบื้องหลังด้วย มันมีสิ่งที่เกี่ยวข้องกันมา เป็นกรรมต่อกันก็ตาม เป็นการล่วงขอบเขตของคนอื่นก็ตามนะครับ นั่นแหละ มันทำให้พอเวลาคุณตกผลึกคุณเข้าใจนะครับ คุณจึงผ่าน อ่า ถ้าบอกว่าคุณติดอะไรอยู่นะครับ เออ อะไรมัน มันเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตมันยังไม่เปิดนะครับ ก็ลองดูนะครับ บางคนขออโหสิกรรม บางคนเดินทางไปตามสิ่งที่สิ่งต่างๆ สถานที่ต่างๆ ครูครูบาอาจารย์ต่างๆ นะครับ มันจะเป็นกุญแจให้คุณนะครับ แต่สิ่งทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่คุณทำมันต้องมาจากใจนะครับ ไม่ใช่ทำเพื่อแบบแค่อยากจะหลุดนะครับ อืม มันมีเหตุเบื้องลึกเบื้องหลังที่ทำให้เป็นวาระเช่นนั้น ขอดูสิบใบหน่อยนะครับอืม มันเป็นโชคชะตา Wheel of Fortune มันเป็นรอบโชคชะตานะครับ อืม ไม่ว่าจะเป็นรอบของทรัพย์นะครับ ที่คุณจะได้จะเบิกได้มา หรือจะถ่ายลงมาหาคุณพลังงานของความมั่งคั่งก็ตาม แต่คุณจะต้องผ่านตรงนี้ก่อนนะครับ มันเป็นเหมือนสิ่งที่พลังงานด้านหนึ่งเนี่ย เขา เขาทดสอบ เขาไม่อยากให้คุณไปรับ อืม เขาไม่อยากให้คุณไปรับ ถ้าคุณยังไม่ผ่าน ยังไม่ก้าวข้าม มันเป็นเหมือนปิดอยู่ แต่เมื่อคุณได้คุณกุญแจเนี่ย มันก็ทำอะไรไม่ได้ เขาก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ อืม ดังนั้นไม่ต้องไปหาว่า ไม่ต้องไปวิ่งหานะครับ แค่เรากลับมารู้สิ่งที่มันเป็นอยู่ สิ่งที่มัน อุดตันอุดกั้นสิ่งที่มันเกิดกับเราอ่ะ เออ จี้เข้าไปถามเข้าไปว่าเพราะอะไรนะครับ เพราะอะไรมันถึงเกิดแบบนี้ เพราะอะไรมันถึงเป็นแบบนี้นะครับ เราไม่ต้องไปเร่งคำตอบ อืม ไม่ต้องไปเร่งคำตอบ เดี๋ยวคำตอบมันจะมาเองเมื่อคุณเบา วางใจสบายนะครับ บางคนอาจจะได้คำแนะนำจากเพื่อนว่าจะไปตรงนั้นตรงนี้ เออ มีสิ่งที่จะต้องไปแก้ไขอะไรนะครับ หรือบางคนอาจจะต้องแก้ไขภายในนั่นแหละ อัตตาตัวเองก็ตามนะครับ แต่คุณจะได้กุญแจไม่ว่าจะทิศทางใดทิศทางหนึ่งนะครับ เพื่อไขรอบของโชคชะตาของคุณเพื่อรับนะครับ รับทรัพย์ อืม พลังงานของเดวิล เห็นไหมครับ เจอตรงนี้ เจอพลังงานมืด เจอพลังงานที่เข้ามาล่อลวงนะครับ เป็นไพ่ล่อลวงเมื่อกี้เนาะนะครับ เพื่อให้คุณไม่ไปรับ แต่ตอนนี้เหมือนคุณบางคนนะครับ เข้าสู่ความมั่นคง บางคนเข้าสู่ความสำเร็จหรือแก้ไขสถานการณ์นี้ไปได้แล้วนะครับ คุณแค่ฟังเสียงของหัวใจของตัวเองนะครับโอ้ทำไมรู้สึกว่ามีเรื่องเกี่ยวกับคู่รักด้วยอ่ะ มีประเด็นอะไรก็ตามนะครับ ในต้องบอกว่าในกุญแจนี้นะครับ คีย์หรือเขาเรียกว่า เอ่อ คำใบ้ มันมีเรื่องของคู่รักมาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ เออ มีประเด็นอะไรหรือมีอะไรที่มันที่มันต้องแก้ไขเกี่ยวกับคู่รัก หรือคู่รักไปสร้างประเด็น ครอบครัวไปสร้างประเด็นอะไรก็ตามตรงนี้นะครับ แล้วมันพลังงานมันมากระทบกันหรือเปล่า หรือคนที่เป็นคู่รักนี่แหละ ที่เจอพลังงานนี้อยู่ เออ แล้วคุณมาได้ฟังคลิปนี้ก็ตาม เป็นไปได้หมดนะครับ อืม เดวิลนะครับ ที่บล็อก บล็อกพลังงานความมั่งคั่งนี้สำหรับบางคนนะ ผมมองว่าคุณไม่ต้องเดินทางไปไหนเลยอะ การที่กุญแจน่าจะอยู่ในเรื่องของครอบครัวนะครับ กุญแจน่าจะอยู่ในครอบครัวใน ถ้าคุณคิดว่าเป็นเกี่ยวกับแม่ เกี่ยวกับพลังงานเพศหญิงนะครับ อาจจะเป็นคนนั้นนะครับ อืม ที่จะปลดล็อกให้นะครับ เออ มีประเด็น มีประเด็นอะไรกันหรือเปล่านะครับ อืม มันเหมือนกับ ให้คุณกลับมาดูอะนะครับ เออ วันนี้ผมพูดแบบมุมกว้างเนาะ พอเวลามันไม่มี เขาเรียกว่ามันไม่มี ไม่มี ไม่มีชื่อคลิปอะ เออ มันก็เลยอ่านตามไพ่ ให้ไพ่เล่าเรื่อง ให้ครูเล่าเรื่องนะครับ ดังนั้นมันจะเป็นเรื่องของคุณที่เข้ามาดูแล้วมันมีพลังงานที่ควรจะได้รับแล้ว แต่มันยังติดอยู่ มันยังติดด้วยอะไรก็ตามนะครับ ทั้งภายนอกนะครับ ทั้งภายในสภาวะต่างๆที่มาล่อลวงนะครับ เออ แต่ถามว่าคุณจะต้องผ่านบทเรียน เพื่อให้ได้กุญแจนะครับ ไขนะครับ เป็นการตระ เป็นการตระหนักรู้ของคุณ เป็นการยอมรับของ ของคุณ เป็นการเข้าใจในสิ่งที่มันเป็น หรือไปทำอะไรมาบางอย่างนะครับ อืม แต่คุณเอาอยู่นะครับ เป็นเรื่องมันมีคำใบ้เกี่ยวกับคู่รัก เกี่ยวกับครอบครัวเข้ามาด้วย ให้คุณลองนึกดูนะว่ามีประเด็นมีอะไรต้องแก้ในเรื่องตรงนี้หรือเปล่านะครับ อืม ประมาณนี้นะ มันเป็นโชคชะตาที่ ที่จะต้องผ่าน จะต้องเจอนะครับ อืม ให้ใช้สติให้มากๆนะครับ ไม่มีอะไรเหนือบ่ากว่าแรงของคุณนะครับ อืม กลับมาอยู่กับตัวเอง กลับมาถามตัวเอง กลับมามีสติ รับรู้นะครับ อืม ประมาณนี้เนาะ คลิปนี้ โอเค สุดท้ายนี้หากผิดพลาดล่วงเกินประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอพลังงานดีๆ แล้วก็วันดีๆอยู่กับทุกคนนะครับ สวัสดีครับ